สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ น้องวิลกำลังจะกินดินเนอร์นะครับ นี่น้องวิลมีข้าวเหนียว ลาบเนื้อนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีผักสด แล้วก็มีผักต้มด้วยนะครับ มากินด้วยกันครับ นี่ ก็ตามด้วยนี่เลย โอ้ ร้อนเลย มันร้อนเลยอะ โอเค แล้วก็จ้ำ ช่วยขึ้นมา อ่ะ นี่ คือข้าวเหนียวเนี่ยนุ่มมาก ผมอะ นะ แล้วไม่ผักสด แล้วไม่ผักด้วย ร้อน ร้อนมาก คือมันแซ่บอะครับ <laughs> แซ่บมากๆ เลย ลาบไอ้เนื้อเนี่ย มันก็ไม่เผ็ดนะครับเพื่อนๆ แล้วมันก็กินได้นะ น้ำมันผักสด อร่อยนี่ นี่ นี่ มันเข้ากันมากเลยอะ นี่ครับเพื่อนๆ นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับเพื่อนๆ ที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย